วันนี้ที่ bitcoin แตะ2 ล้านเนี่ยมันสมควรแล้วไหมคะ
มันสมควรแล้วนะ ถ้าในเมื่อคนยอมรับมันเป็น Network Effect เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆก็ได้
อืม
ปีนี้ขึ้นมาแล้วเท่าหนึ่ง แต่ 3 ปีที่แล้วก็ลงได้
อืม
70-80%
อืม
เงินเรา100เหลือ 20-30 บาท
เออ ลงทุนแมนพอดแคสต์ลงทุนแมนลงทุนในความรู้ และนี่คือลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังพอดแคสต์ที่จะนำหลากเรื่องหลายประเด็นมาพูดคุยกันสบายๆในสไตล์ลงทุนแมน สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆลองใช้ Blockdit bitcoin วันนี้แตะระดับ 2 ล้านบาทเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แล้วค่ะมูลค่าของ bitcoin ที่ปรับตัวขึ้นมาเร็วแบบนี้มันสมเหตุสมผลแล้วหรือไม่หรือมันมีมุมไหนที่เราควรจะต้องคิดมากกว่านี้หรือเปล่า วันนี้ที่ bitcoin แตะ2 ล้านเนี่ยมันสมควรแล้วไหมคะ
ฝ่ายที่เหมาะสมเนี่ยเขาก็บอกว่ามันสมควรแล้วนะ เพราะว่า bitcoin เป็นตัวแทนของหลายเรื่อง
อืม
เช่น Decentralized ไม่มีใครเป็นตัวกลาง
อืม อืม
อันนี้สำคัญมากเป็นคอนเซปต์ของ บล็อกเชนเลย ซึ่ง bitcoin ใช้อยู่
อืม
อันที่2คือ bitcoin สามารถเก็บ store value ได้ คล้ายๆทองคำ คือ ด้วยความที่ bitcoin มีจำนวนจำกัด ทำให้มันมีมูลค่าในตัวมันเอง
อืม
อย่างที่3คือ bitcoin สามารถรักษาเงินเฟ้อได้ พอมี store value แล้ว ถ้าเกิดประเทศไหนพิมพ์เงินเยอะๆ เช่นเวเนซุเอลาที่พิมพ์เงินเยอะๆเนี่ย ก็สามารถ รักษามูลค่าได้
อืม
อันนี้ก็เป็นตัว ที่ทำให้ support ว่า bitcoin มีสามารถถึง 2 ล้านบาทได้ แล้วก็มีหลายๆบริษัท เช่น Tesla ของ Elon Musk เนี่ยเขาก็มาซื้อ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้ value มาถึงตอนนี้ แล้วก็ยังมีหลายๆอีกหลายๆคนกำลังเข้ามา
แต่ประเด็นก็คือว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่บับเบิ้ลเนาะ
ใช่ อย่างปีนี้ขึ้นมาแล้วเท่าหนึ่ง
เออ
แต่ 3 ปีที่แล้วก็ลงได้
อืม
70-80%
อืม
เงินเรา100เหลือ 20-30 บาท
เออมันก็เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ ก็เกิดขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกไหม
อืม
ณจุด 2 ล้านเนี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นอีก
อืม
ก็ได้
อืม
ในมุมที่คนเราไม่เชื่อกันอีกเรื่องหนึ่งเลยคือมันไม่สามารถเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มี
อืม
cash flow
อืม
ผลิตกระแสเงินสดไม่ได้เลย ไม่เหมือนธุรกิจหรือหุ้นที่เราไปลงทุน
อืม
เรายังสามารถติดตามได้ แต่สินทรัพย์ที่ตอนเนี้ยเราสมมุติขึ้นมา
อืม
แล้วมันไม่ได้เหมือนทอง ไม่ได้เหมือนแร่เงินที่เราเห็นว่ามันมีอยู่จริงเนี่ย
อืม
มันจะไปจบที่ตรงไหน
เออคือเกิดสงครามเกิดอะไรอ่ะเรายังคว้าทองก้อนสีเหลืองๆเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็วิ่งไปไหนได้ยังเอาไปแลกข้าวกินได้นะ bitcoin เนี่ยสมมติเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไงคะ
แต่เอาจริงๆรู้ไหมครับว่าเวลาเกิดสงครามมาเนี่ยเรารักษา มูลค่าของเราอะด้วย bitcoin เนี่ยดีกว่าทองคำนะ
อืม อืม
ยกตัวอย่างเราขนทองคำไปเนี่ยโอ้โหเราต้องใช้น้ำหนักแค่ไหนอะถึงจะขนไม่ได้แล้วเราต้องมีคนมาขโมยอะไรต่างๆใช่ไหมแต่
อืม
bitcoin เนี่ยมันเป็นรหัสที่อยู่ในหัวของเรา
อืม
ไม่ต้องขนเลยมันเป็นไร้ตัวตนไง
อืม
ซึ่งอาจจะดีกว่าก็ได้นะในยามสงคราม
แต่ห้ามลืม password เลยนะ
ใช่
หรือว่าจะมีคน
ไอ้
hack ได้ไหม
มูลค่าที่หายไปอ่ะก็เยอะนะจากคนที่ลืม
อืม
password หรือสมัยก่อนเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์อ่ะแล้วเขาประเมินกันว่าแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เออๆ เออ
ของมูลค่าตลาดทั้งหมดของ bitcoin อ่ะหายไปจากฮาร์ดดิสก์พวกเนี้ย
อะคือแต่ก่อนมูลค่ามันยังไม่เยอะไงถูกเปล่าก็ขุดเก็บๆๆไว้แต่ไม่รู้ไปเก็บไว้ไหน
ใช่ ใช่
หายไปแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมืออยู่ครับในการจำ
อืม
password ต่างๆโดยใช้ third party โดยใช้บุคคลที่3ในการจำได้ไอ้เรื่อง password น่าจะเป็นเรื่องเล็กแล้วในสมัยนี้
อืม อืม อืม
อาจจะไม่ต้องกลัวขนาดนั้น
อืมแต่ถ้าสมมุติมันมีวันนั้นเราคุยกันเนาะที่บอกว่ามีอะไร
อืม
Quantum Computing
อ่าใช่เป็นการประมวลผลที่เร็วมากแล้วเขา
อา
คุยกันว่าเฮ้ยไอ้บล็อกเชนเนี่ยที่เป็นแอปพลิเคชันสำหรับเอาไปพัฒนา bitcoin อ่ะถ้าโดนแฮ็กขึ้นมาไอ้ bitcoin ก็น่าจะโดนด้วย
มีโอกาสไหมคะ
ถ้าที่ฟังมาก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ
อืม
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้น
อืม
ควอนตัมเห็นเขาบอกว่ามันจะคำนวณเร็วกว่าอะไรทำนองนั้นแต่ในเมื่อทุกคนคำนวณเร็วได้ มันก็จะคล้ายๆกันมันก็ต้องมาแข่งกันคำนวณในนี้อยู่ดี
อืม
อืม
ซึ่งระบบ decentralized มันก็คือการแข่งกันหลายๆคน
อืม
ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากที่จะมีคนใดคนหนึ่งมา take over ระบบ
อืมอืมอืมซึ่งก็ต้องบอกว่าในยุคสมัยเนี้ยคือ bitcoin ที่ราคามันมาเร็วขนาดเนี้ยเพราะว่ามันมีคนยอมรับกันมากขึ้นแต่ว่าโลกของเราณทุกวันเนี้ยระบบการเงินน่ะมันยังต้องมีตัวกลางยังต้องการความน่าเชื่อถือของธนาคารกลางอะไรก็ตามอะคิดว่าเขาจะยอมเหรอคะ
อืม
ก็ไม่แน่นะแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ยอมเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ถ้าเกิดจะแบนหรือจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องปิดทั้งอินเทอร์เน็ต
อืม
ปิดทั้งระบบซึ่ง มันก็ต้องยอมเสียสละอย่างอื่นด้วยซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ
อืม อืม
ที่จะสกัดกั้นได้
คุณมิ้นเห็นว่าไงคะ
แบงก์ชาติถ้าให้นึกว่าแบงก์ชาติจะยอมให้ไอ้ bitcoin เข้ามาเป็นอีก currency หนึ่งอ่ะผมว่าแบงก์ชาติไม่น่ายอม
อืม
หลายประเทศทั่วโลกเลยไม่น่ายอมให้ bitcoin อะที่ไม่มี underlying asset เป็นอะไรเลยอะ
อืม
มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
อืม
โอเคตอนนี้ bitcoin อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าระบบการเงินปกติ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งอ่ะมันก็อาจจะใหญ่กว่าก็ได้
อืมอืมอืมแต่ประเด็นที่เราคุยกันวันนี้ก็คือการที่มันปรับตัวขึ้นมาเร็วใช่ไหม
อืม
ใช่
คะ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมีตัวเลขไหมว่ามันปรับตัวขึ้นมา กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถ้าเทียบกับ สินทรัพย์อื่นๆ
อืมเยอะมากครับอย่าง3ปีเนี่ยก็600-700% 3 ปี5ปีเนี่ยครับ
อืม อืม
นับตั้งแต่ช่วง crash มาก็คือขึ้นมาแบบ7เท่า
อืม
ภายใน3-5ปี ขึ้นมาเยอะมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันไม่ได้มีแค่ bitcoin เหรียญเดียว
อืม
คือเทคโนโลยีที่เราพูดกันน่ะก็คือไอ้ตัว Blockchain แต่เหรียญตอนเนี้ยมีแบบเป็นร้อยเป็นพันสกุลเลยซึ่งตอนเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าเหรียญไหนอะ มันจะเป็น winner เพราะว่าก็น่าจะมีแค่ไม่กี่เหรียญบนโลกเนี้ยที่มันสามารถขึ้นมาแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริง
อืม
ผมตอบได้เลยครับว่าเหรียญที่เป็น winner คือ Bitcoin
อืม
เพราะว่าตอนนี้มูลค่ามันมากสุดแล้วมากกว่าเหรียญอื่น ได้เยอะมากเยอะเป็น10เท่า แล้วตอนนี้ Bitcoin มีมูลค่า เป็นรองเพียงแค่2แร่ ในโลกนี้นะก็คือแร่เงินกับทองคำ
อืม
ซึ่ง Bitcoin เนี่ยใกล้เคียงกับเงินแล้ว
อืม
ประมาณ40ล้านล้านบาท
อืม
ส่วนทองคำเนี่ยประมาณ300ล้านล้านบาทก็อีกประมาณ10เท่าก็จะใกล้เคียงกับทองแล้ว นี่มันเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์มนุษย์เลยนะ ที่สิ่งที่ไม่มีตัวตนเนี่ยมันใกล้มาเทียบเคียงกับสิ่งที่มีตัวตนจับต้องได้
อืม
แล้วเรากำลังอยู่ในช่วงที่ตื่นเต้นเนี่ย แล้วมันไม่มีเหตุผลถึงขนาดที่ว่ามันจะขึ้นมาไม่ได้เพราะอะไร ถ้าในเมื่อคนยอมรับมันเป็น Network Effect
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย มันอาจจะ เป็นอย่างนั้นแล้วจริงๆก็ได้ก็คือมันเกิดขึ้นแล้วคนยอมรับมันไปแล้ว
แต่สินทรัพย์ในโลกเนี้ยมันก็ไม่ได้มีขาขึ้นขาเดียวไงถูกปะ
ใช่
คือ bitcoin มันผ่านช่วงเวลาปรับตัวลงแรง
แรงมาก
อืมตอนนั้น
70-80%
แต่ก็ขึ้นมา 3,000%
ใช่ซึ่งณวันเนี้ยที่เราคุยกันก็คือคุยกันตอนที่มันขึ้นมาแล้ว
อืม
ถึงณจุดๆเนี้ยซึ่งในอนาคตก็ไม่แน่ว่ามันจะเป็นแบบนั้นอีกในอดีตแล้วเดี๋ยวปรับตัวขึ้นใหม่ก็ได้
อืม
อยู่ที่ว่านักลงทุนเขาจะยาวไหม
อ่า
เพราะว่าทุกวันเนี้ยเท่าที่เห็นก็คือการเก็งกำไรเสียส่วนใหญ่แต่คนที่จะถือได้ยาวขนาดนั้นจริงๆแล้วแบบเห็นสินทรัพย์ตัวเองอะลดไป70-80%อะผมว่ามีแต่มีน้อยมากเมื่อเทียบกับคนที่เห็นจังหวะนั้นแล้วก็ขายทิ้งไปเลย
อืม
ซึ่งมันก็ผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะ คนก็เห็นอดีตอันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกถ้าเกิดครั้งแรกแล้วก็จบแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยโอเคอันนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่คนใช้กันแล้ว แต่พอมันเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4แปลว่าคนน่ะรับได้แล้วกับการ ขึ้นลงขนาดนั้นแล้วหรือเปล่า คือคนที่เข้ามาตอนเนี้ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขามีสิทธิ์ที่จะหายไปได้
อืม
80% 90% เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้วมันเพิ่งเกิดขึ้นแปลว่าเขายอมรับความเสี่ยง ในระดับนั้นได้ โดยที่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขารับรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็แปลกนะมันไม่เหมือนกับสินทรัพย์อื่นที่ฟองสบู่จบแล้วหายไป
อืม
แต่อันเนี้ยมันกลับขึ้นมาได้แล้วมากกว่าเดิมด้วย
อืม แต่เราไม่รู้ไงว่าเรากำลังอยู่ในเลคของฟองสบู่รอบใหญ่เลยหรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมว่ามันเคยเกิดมาแล้ว รอบนี้มันอาจจะยังไม่เกิด หรือถ้าสมมุติว่า คือเหมือนตอนนี้คนกำลังแบบ enjoy เนาะ ถูกไหม
อืมครับ
คือมองแต่แบบมอง upside มากกว่ามอง downside ป่ะ คุณมินว่า
คือพอมันแตะ2 ล้านคนก็จะพูดว่าไป3 ล้านแต่คนที่จะพูดว่ามันจะเหลือไม่กี่แสนเนี่ยน่าจะน้อยมาก
อืม อืม
ผมว่าตรงเนี้ย ก็ต้อง
อืม
รอดูเลยว่าเอ้ยถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆอะแล้วไอ้สิ่งที่เราคิดไว้ว่ารับได้อะเรารับได้จริงๆไหม
อืม
เพราะว่าวันนี้ถ้ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นไปนั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่มอง
อืม
ไปในอนาคตแล้วว่าเฮ้ย bitcoin มันต้องมีมูลค่าอย่างน้อยแบบ3ล้าน4ล้าน5ล้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่ยังไม่รู้คือตอนนี้มันมี Ecosystem ของคริปโตแล้วนะในการให้ยืม
อืม อืม
กู้ยืมเงินหรือให้สินเชื่ออยู่ในนี้เขาเรียกว่า DeFi หรือ Decentralized Finance ซึ่งตรงเนี้ยสำคัญมันทำให้ เหมือนมีเหตุผลมากขึ้นในการซื้อในการขายหรือในการใช้เงินนี้
อืม
ได้ยินคำว่าฟาร์มไหมครับ
อืม
มีการทำฟาร์มก็คือการได้ดอกเบี้ยจากการให้กู้ยืมอะไรต่างๆในนี้ซึ่งมันจะไม่ใช่ bitcoin คนเดิม
อืม
ในเมื่อ3ปีที่แล้วแล้วเพราะตอนนี้มันมีกระแสอะไรตรงนี้มาด้วย
อืม อืมแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ใช่แค่ bitcoin ตัวเดียวแหละที่ทำได้ทีนี้เรื่องของการ farming มันก็ต้องมีการเปรียบเทียบแล้วถูกปะมันก็จะมีตัวละครอื่นๆมีโอกาส
ใช่ ซึ่งก็เป็นเหรียญอื่นๆอีกเต็มเลย
เออ
ADA Cardano Ethereum ซึ่งตอนนี้มันหลากหลายมากเลยการที่เราจะต้องไปไล่ศึกษามันให้ครบอะและให้เข้าใจมันทั้งหมดอะผมว่ามีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
ส่วนใหญ่เข้าไปเพราะว่าเห็นว่า
อืม
10% 20%ต่อปี
อืม
มันสูงและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไปเจอมาคือมีคนเอาไอ้พวก
อืม
ข้อดีเหล่านี้ ไปหลอกคนอื่นเต็มไปหมดเลยตอนนี้คือแพลตฟอร์มแบบ10-20ที่อะมันก็จะมีบางที่ที่แบบเขาหลอกตังค์อ่ะคือเราเอาตังค์ไปลงกับเขาอ่ะแล้วเขาบอกจะเอาไปทำฟาร์มให้อ่ะแล้วอยู่ดีตังค์หายไปเลยผมเริ่มเจอเคสแบบเนี้ยในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะละ
อืม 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 อืมอืมอืม
ครับซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก หุ้นนะ
อืม
ไปถึงหุ้นเนี่ยมีใครรู้ว่าหุ้นตัวนั้นตัวเนี้ยทำอะไรจริงๆบ้างเหรอ
อืม
ส่วนใหญ่คนที่โอเคอาจจะมีไม่กี่คนหรือ 10-20% ของทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่เขาก็ซื้อโดยที่มันขึ้นหรือดูวอลลุ่มเป็นหลักซึ่งอาจจะไม่ต่างกัน ส่วนเรื่องการชักจูงหรือหลอกขายต่างๆเนี่ย bitcoin หรือคริปโตมันเป็นแค่เครื่องมือ แต่คนที่ไม่ประสงค์ดีอ่ะมันใช้เครื่องมืออะไรก็ได้
อืม
แค่เขาใช้ bitcoin หรือคริปโตเป็นเครื่องมือแค่นั้นเองเพราะงั้นมันอาจจะไม่ใช่เป็นความผิดที่ตัวเหรียญหรือตัวอะไร
อืม
มันผิดที่ตัวที่คนเอาไปใช้มากกว่า
อืม แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าการที่มันอยู่บนบล็อกเชนทุกอย่างมันอยู่บนโครงสร้างที่เป็นบล็อกเชนมันไม่มีตรงกลางตรวจสอบเพราะฉะนั้นอันเนี้ยการที่มันไม่มีการตรวจสอบโอเคของดีมันก็มีแหละแต่ของไม่ดีเพราะมันไม่มีคนมาช่วยตรวจสอบมันก็จะแฝงอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันน่ะสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของเงินเองที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาหาความรู้ให้ดีด้วยหรือเปล่า
ครับ
อืม
ใช่ก็น่าจะต้องดูเองว่าอันไหนหลอกอันไหนจริงอันเนี้ย
อืม
ยอมรับเลยว่าต้องศึกษาให้ครบถ้วน
ใช่
ไม่ใช่แค่ฟังคนอื่น
อืม
เราต้องดูว่าอันเนี้ยของจริงหรือของปลอม
ถูกต้องค่ะต้องบอกว่าพอดแคสต์นี้เราไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้มี ความตั้งใจจะมาชี้นำ
เออ
ให้ลงทุนแต่อย่างใดนะ
อันนี้เป็นการจำลองนะ
จำลอง
ตอนเนี้ยจำลองว่าฝ่ายที่เชียร์กับฝ่ายที่
ไม่เชียร์
คิดเห็นยังไง
ชวนคิดแล้วกันนะชวนคิดให้ครบทุกด้านนั่นเองนะคะกับวันที่ bitcoin ทำราคาแตะระดับ2ล้านบาทครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลังจากนี้จะเป็นยังไงไม่มีใครรู้นะคะรู้แต่ว่าคุณเป็นเจ้าของเงินคุณต้องดูแลตัวเงินของคุณเองให้ดีนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เอามาฝากกันในลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังวันนี้ค่ะ กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทางทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit.